โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต ปังสุกุระจีวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุระจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ความเจริญ ความงอกงาม ความไพบูลย์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เชิญครับ ตั้งตรงนั้นเลยครับตั้งด้านหน้านั้นเลยครับหน้านั้น ครับและนะกับวันนี้ขอ กราบนิมนต์ หลวงปู่ท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงยองเจ้าวาดวัดศรีเมืองยู ประธานสงฆ์ได้โปรดเมตตาพิจารณาพระป่าขอกราบนิมนต์ครับผม ด้วยบารมีเมตตาธรรมของหลวงปู่
ที่ดังวัฏฐานสัจจามิสัง
ครับขอกลับในเมตตาธรรมครับเชิญท่าน